สามแปดร้อยไหม
เยอะมากเลย
เยอะไหม
เยอะมากเลยครับ
ก็สมใจเลย
เยอะมากเลยครับ
เอา
อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเลยพี่โบกี้มาแล้ว
โอเคค่ะ
ครับ
วันนี้อ่ะเข้าชิงเนาะเข้าชิงตื่นเต้นไหมลูก
ครับผม
ตื่นเต้นมาก
โหตื่นเต้นมากเลยครับ
เออ
วันนี้
พลังแฟนคลับเราก็แบบว่าเหนียวแน่นเนาะเออ
ใช่ครับนอกนอกจากจะเป็นรางวัลที่ตื่นเต้นแล้ว เพราะเสียงแฟนคลับตัวเอง <laughs> ตื่นเต้นด้วย
<laughs> ใช่ครับ
เออเรียกว่าออกงานแต่ละทีก็แบบว่าคึกครื้นตลอด
ใช่ครับ
ใช่ครับอ่ะลุ้นไหมวันนี้
ก็ลุ้น
ก็ลุ้นลุ้นลุ้นสุดๆครับ
เออแต่ว่าผู้ที่เข้าชิงก็มากมายหลายท่านเหมือนกัน
ลุ้นสุดๆใช่ใช่ครับ
ใช่ครับแค่มีชื่อเข้าชิงเราก็ดีใจแล้วครับผมเดี๋ยวก็รอลุ้นกันว่าเรา
หลายท่านมากเลย ใช่ครับ
จ้ะอยากจะบอกอะไรแฟนคลับไหมลูกเพราะว่าเราก็มาแบบว่าไกลแล้วแล้วก็แบบแฟนคลับก็เป็นพลังตลอดเลย
จะได้
เอา
เอาเอา
เดี๋ยวช็อตเดี๋ยวช็อต
<laughs> ครับผมก็ ฝากถึงพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ
ครับ
ที่ไม่ว่าจะอยู่ทางบ้านและก็ที่มาเชียร์เราในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณขอบคุณพลังรักจากพี่ๆทุกคนเลยนะครับ
อืม ครับ
ที่พร้อมที่จะผลักดันน้องๆ พร้อมที่จะ ทำให้น้องๆได้ไป ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ๆนะครับ ก็ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกัน
จ้ะพี่
ทั้งพี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็พวกเราด้วย
ครับพี่ปายนั้นนิดนึงไหม
ครับผมอ่า เดี๋ยวถ้า ถ้าไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไร ขอบคุณทุกคนที่
ครับ
ผลักดันเราจนมาถึงที่นี่นะครับตามจริงตั้งแต่มีชื่อเข้าชิงมาเรายังไม่ทราบเลย แต่พี่ๆแฟนคลับทุกคนก็คือบอกว่ามีชื่อเข้าชิงนะไปต้องรีบต้อง
อ่า
อ่าช่วยกันใช่ครับผมก็ขอบคุณพลังทุกคนที่ทำให้เรามาได้ไกลขนาดนี้นะครับอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
พี่ๆเขาจะรู้ก่อนเราอีก ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับอ่ะสักนิดนึงสรุปเพื่อนแฟนอะไรยังไงคะ
อ๋อล่าสุด
อ๋อล่าสุดแล้ว
<laughs> ล่าสุด
ล่าสุดล่าสุดใช่ไหม
เพราะว่าหลายคนหลายคน
มันคือยังไงคะ
หลายคนเลยคาดหวังว่ากลับมา return กัน
เออเพื่อนแฟนหรือยังไงคะ
ก็อย่างอย่างที่พวกเราพูดครับว่า เอ่อพวกเรามันมีเอ่อหลายๆชื่อเรียกหลายๆสถานะพวกเรามันเป็นเป็นทุกๆอย่าง
จ้ะ
เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้ง buddy เป็นทั้งเอ่อ เพื่อนอะไรอะไรนะเพื่อน
เพื่อน
จะจำไม่ได้เลยเนี่ย
buddy อ่ะเพื่อน buddy เพื่อนมันมีหลายชื่อมาก
จ้ะ
ใช่ครับ แต่รวมๆแล้วพวกเราก็คือก็คือคนที่ก็คือคนที่รักแล้วก็ไว้ใจกัน
โอ้
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งรวมพลังใจที่คอยมอบให้กันเสมอมา
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้แล้วก็ต่อต่อไปถึงอนาคตเลยเราก็จะ ก็จะอยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ ตลอดไปครับ
ครับผม
แต่ว่าทุกคนเข้าใจแล้วว่าเป็นแฟน return <laughs> มันยังไงลูก
เออใช่
ไม่ไม่ไม่ครับ
ว่า
ครับ คือหลายๆสิ่งที่เข้ามาที่บางคนอาจจะคิดว่าเป็นแฟน แล้วก็เป็นเอ่ออาจจะกับอาจจะ return หรืออะไรอย่างงี้ คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะเขาอาจจะตีความหมายผิดด้วยเนาะเ
อืม
ใช่
พราะว่าด้วยนุกนุกกับปายเป็นคนที่ เขาเรียกว่า เวลาเราพูด <laughs> เราพูดอ่าเป็นเป็น เราพูดไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ บางคนก็อาจจะเข้าใจในอีกหนึ่งความหมาย
ใช่ครับผม
นุกไปอาจจะหมายหมายความอีกหนึ่งความหมายเขาก็อาจจะไปตีความอีกความหมายหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็ก็รวมๆแล้วพวกเราก็เป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันใช่
มันก็ เป็นเป็นโมเมนต์เล็กๆของพวกเราทั้งสองคนนะครับ
แล้วถ้าแฟนๆจะคิดว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆเนี้ยเราเราจะติดไหมถ้าแฟนๆเขาคิดไปอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนตีความไปในแนวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เราจะติดว่าเออตีความไปอย่างเงี้ย
ตีตีความว่าว่าเป็น
ว่า
เป็น
แฟนกัน
ว่าเป็นแฟนกันเราติดไหมตรงนี้
แฟนอะไรอย่างเงี้ยเออ
แบบเข้าใจว่าเป็นแฟน
เออ
ก็ จริงๆ เราไม่สามารถตอบได้ว่าติดหรือไม่ติด แต่ว่าเราอยากจะบอกพี่พี่ เอฟ ซี ว่า เอ่อพวกเราเป็นความสุขให้กันและกัน
อ่า
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ว่าจะสถานะไหน พวกเราก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละ หลาย
อ่า
หรือว่า
หลายหลายคนอาจจะห่วงว่าเฮ้ย อาจจะทิ้งกันไหมเป็นเพื่อนกันในบางวันอาจจะทิ้งกัน แต่เราจะบอกเลยว่าเราจะจับมือเป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป
แต่เวลาเรามองตากันเราก็รู้ไหมว่าเรารู้สึกยังไงต่อกันใช่ไหมฮะถึง
ไป
ใช่ใช่
แม้ไม่
ใช่
ใช่
ต้องพูดกันคำจัดกำจัดนะเฮ้ย
ครับ
<laughs> จำกัด
<laughs>
เออจำกัด
สถานะ อืม
แล้วน้อง
ใช่ใช่ครับ
คำตกคำตก
อืม
คือคือมองตารู้ใจเลย
เออ
อืม
อ่า
น้องปายอยู่กับนุกมีความสุขไหมคะ
ก็ นุกก็คือเพื่อนที่ปายไว้ใจที่สุด
อืม
นะครับตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่ปายเข้ามาในค่ายเลยจนถึงวันนี้เขาก็คือคนที่ไว้ใจที่สุดอย่างที่ทุกคนได้ฟังก็คือความรักที่บริสุทธิ์มันก็คือบริสุทธิ์จริงๆมันไม่มีมันไม่มีหรอกว่าอ่าคนนี้นุกไม่น่าไว้ใจนุกก็คือ เพื่อนที่รักและหวังดีกับปายเสมอครับผมอืม
อืมนุกร้องไห้แล้วนะ
<laughs>
นุกหล่ะอยู่กับปายแล้วแบบว่ามันดียังไงบ้าง
ตื้นตันตื้น ตื้นตันในเพื่อนคนนี้
เออ
ก็เหมือนกันกับปายเลยครับ เป็นเพื่อนที่ ที่ไว้ใจ
อืม
คือไม่ว่าเราจะทุกข์หรือเราจะสุข เพื่อนคนเนี้ยจะเป็นคนที่รับรู้แล้วก็รู้เป็นคนแรก ๆ เลย เพราะว่าเราจะอยู่ด้วยกันเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะไปงานหรืออยู่บ้านอยู่บ้านก็ไปกินข้าวไปอะไรด้วยกันปกติ
จ้ะ
ใช่
หลายก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวแบบว่า
ส่วนมาก ครับ
เออน้องปาย
ท้อง
ข่าวปลดหรืออะไรอ่ะ
ไม่ไม่พอเรากลับ
ติดไหม ดูข่าวดีไหม
พี่พี่ก็เลยงง
พอเรากลับพอเรากลับเข้ามาเสร็จปุ๊บหลายคนบอกอ่ะปลายท้อง
ครับ
ตอง
ตกใจ
เห็นไหมลูก
โอ้โห
คำว่าผัวเมียกันมาด้วยอะไร
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นคนอื่นท้องแล้วก็ตกใจแล้วยิ่งเป็นเราเองเราก็ตกใจ <laughs> อ๋อจะท้องได้ยังไงวะ
นี่แหละครับทุกคนแต่ที่ที่นุกบอกว่า หลายหลายหลายๆคนก็อาจจะเอาไปตีความหมายผิดในในในคำพูดของพวกเรา
อืม
ซึ่งซึ่งเรื่องเรื่องเรื่องที่ว่าท้องอ่ะมันน่าจะมาจากที่เราไปที่เราไปญี่ปุ่น
อืม อืม
คือญี่ปุ่นพวกเราไปไปทำงานแล้วก็ร่วมไปกับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนด้วย ใช่
อาจจะ
บางคนเขาว่าเราไปฮันนีมูนบ้าง ไป
<laughs>
ไปเที่ยวด้วยกันสองคนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาอาจจะคิดว่าเอ่อปลายมีพุงหรือเปล่าเออแต่
นะครับ อ่า อันนี้อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
แต่แต่กินเยอะครับกินเยอะ
มันมีอยู่แล้ว
กับข่าวที่ออกมามันทำให้เรารู้สึกไงบ้างฮะ
อยู่แล้ว
แต่ตามจริงอะปายเป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องแบบนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเอารูปไปแต่งหญิงบ้างหรือว่าจะอ่ามีข่าวแบบนี้ออกมาบ้างแต่แต่ถ้าถามว่าเข้าเข้าใจในมุมนั้นไหมปายก็เข้าใจครับแต่ในมุมของเราเราก็มีเสียใจเสียใจแล้วก็แอบแอบนอยกับตัวเองแต่แต่ reset ตัวเองได้อยู่
อ่า
<laughs> อ่า
อย่างคำอย่างข่าวว่าท้องนี่มันทำให้เราดูเสียเสียภาพลักษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เซล
เสีย self เสีย
เสีย
self
มันมันก็เสีย self คนอื่นอาจจะมองเรา
อีกแง่หนึ่ง
อยากคนที่ไม่ชอบเราแล้วอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้อ่ะเออใช่ครับ
แต่ตอนนั้นเรามีคิดไหมคะว่าเอ้ยเดี๋ยวจะต้องออกมาแก้ข่าวหรือว่าบอกให้ทุกคนรู้ไป เลยจะได้ไม่ต้องแบบ
เออคนก็จะไม่ต้องคิดไปเอง
ตอนนั้นตอนนั้นก็คิดคิดคิด คิดอยู่สักพักพอนุกนุกเขาเห็นนุกเขาก็เลยไปโพสต์ก่อน อ่าใช่
เหมือนเหมือนเราก็มาโพสต์ต่ออีกมันมีคนโยงไปว่าใช้คำว่าผัวเมียอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เราก็บอกว่าเออขอใช้คำนี้หน่อยแบบเออให้เกียรติกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย
อ่า
ปวดปวดหัว
ใช่
<laughs> หลายประเด็น
เกลียดนิ้ว
หลายประเด็นหลายประเด็น
แฟนๆก็ มา
เกลียดนิ้วไม่เกลียด
เออบางคน
แฟนๆก็ออกมาป้องว่า
นิ้ว
เออ
อยากอยากจะให้เกียรติกันไม่อยากให้ใช้
เออบางที
อืม
คำว่านี้คำ
ก็ใช้คำว่า
ใช่
นี้
ผัวเมียไปเลย
ใช่ใช่ครับ
อะไรเงี้ยส่วนตัวเรามองว่ายังไงคะคู่เรา
อย่างเงี้ยมันตอนนั้นมัน
อืม มันแรงเกินไปสำหรับคู่เราไหมคำนี้
เออ มันมันมันอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะ soft สำหรับทุกคนแต่มันก็แรงสำหรับปายอยู่
อ่
ใช่
ใช่ เพราะว่าอย่างหนึ่งเราก็คือเป็นเป็นเป็นทอมเป็นสาวหล่ออยู่แล้วแล้วยิ่งมา
า อืม
นี่คือเมียก็คือเราก็
อืม
เอ่อเมียมีลูก
อืม มีลูกพร้อมอีก
ผัว
ครบเลยครบเลย
และและอีกคำ
<laughs>
ใช่ครับ
หนึ่งที่แบบมันก็ค่อนข้างจะแบบเนี่ยเปลี่ยนทอมให้เป็นเธออันเนี้ย
อ่า
เออ
อันเนี้ยมัน sensitive กับ
ความรู้สึกไหมอะไร
ตัวนุกยังไงบ้าง
ก็ก็ sensitive นะครับเพราะว่านุกกับปายอย่างที่ อย่างที่อยู่มาทุกวันแล้วก็พี่พี่ เอฟ ซี ทุกวันนี้เขารู้ว่าเรา จะเป็นเพื่อนกันเรา เราไม่ได้ไปในไปในในจุดจุดนั้นอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ไปในจุดที่เป็นผัวเป็นเมียที่จะต้องไปท้อง
อืม
อะไรเงี้ยครับ
อ่าครับ
ใช่พี่พี่แต่ว่าทุกวันนี้พี่พี่ เอฟ ซี ก็จะเข้าใจใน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 ตัวพวกเราสัดส่วนใหญ่ใช่ครับ
ครับ
ยืนยันว่าเป็น fake news เนาะ
Fake news fake news
fake news เนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
อ่า ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
insert
ครับ
มากๆครับพี่ครับขอบคุณครับ
นิดนึง สุขเข้าใจ